สวัสดีครับพบกับครูทนาย นะกับโครงการสวนพุทธศาสตร์ โรงเรียน หรือโครงการอันเนื่องมาจาก โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริของกรมสมเด็จพระเทพรัตน์นะครับวันนี้หลังจากที่เราพูดกันในเรื่องการ วันที่ 10 ธันวาคม 2563 เราพูดถึงการ ปลูกทานตะวันไปแล้วครับโดยใช้วัสดุง่ายๆวันนี้นับจากวันที่ 10 ธันวาคม 2563 จนถึงปัจจุบัน ต้นทานตะวันของเราก็จะอายุ 39 วันครับซึ่ง 39 วันแล้วต้นมันก็จะแทงดอกตัวนี้ออกดอกแทงดอกมานะครับตัวนี้ นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงการใส่ปุ๋ยบำรุงดินนะครับเพื่อให้เมล็ดหรือว่าให้ทานตะวันตรงนี้ออกดอกอย่างสวยงามโดยใช้ ปุ๋ยที่เราใช้นะครับ ปุ๋ย 15 15 15 นะครับ เพื่อเร่งดอกเร่งรากนะครับ การใส่ปุ๋ยนะครับบางคนบอกใส่ง่ายๆค่อยหว่านลงไปไม่ใช่นะครับการใส่ควรนะครับ นี่ก่อนนะครับ ให้เป็นขุยให้มันนี่ก่อนนะครับ เพื่อ จะได้รับนะครับเพื่อปุ๋ยจะไม่กระเด็นออกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นำปุ๋ยประมาณสัก นะครับ ไม่เยอะนะครับถ้าเยอะมันจะตายนะครับ ใส่ลงไปรอบๆนะครับ ไม่ใกล้เกินไปถ้าไกล หรือใกล้ มันก็จะทำให้เมล็ดหรือว่าต้นทานตะวันเราตายนะครับเนื่องจากการเค็มมากดังนั้นใส่รอบๆแล้วก็เอาดินกบนะครับ ดินกบเพื่อมันจะไม่กระเด็นกระดอนออกนะครับ อีกอันนึงครับ สาธิตครับ เหมือนเดิมครับ คุยดินขึ้นมาก่อนครับ หรือว่าพรวนดินขึ้นมานะครับ พรวนดินให้ แล้วก็ นำปุ๋ยครับไม่เยอะเกินไปประมาณ10 กว่าเม็ดนะครับใส่รอบๆห้าม ใส่โคนต้นนะครับถ้าใส่โคนต้นจะตายทันทีนะครับ ใส่รอบๆเลยครับ แล้วก็กดทับ นะครับถ้าไม่กดทับแล้วเรา มัน ปุ๋ยมันจะกระเด็นกระจายนะครับรดน้ำครับรดน้ำให้ชุ่มครับ รดน้ำให้ชุ่ม นะครับ รดน้ำให้รอบๆชุ่มๆนะครับ เมล็ดทานตะวันตัวนี้นะครับ อีกอันหนึ่งครับ นะครับครั้งที่แล้วเราปลูก2ต้นนะครับให้ดูวันนี้ก็ เติบโตมา กำลังจะแทงดอกแล้วครับ นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ บางคนบอกว่าปลูกพืช จะง่ายไม่ง่ายนะครับถ้าเรารู้จัก แต่ถ้าเราศึกษา เรารู้จักวิธีการปลูกพืช ก็จะเป็นการหนึ่งนะครับส่งเสริมอนุรักษ์ ให้พืชนั้น ชื่อก็บอกแล้วว่าโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชเพื่อให้พืชนั้น นะ ยั่งยืนอนุรักษ์นะครับ ตอนนี้ นะก็เป็นการใช้ วัสดุง่ายๆครับ พลาสติกที่เราทิ้งไปแล้ว นะครับที่เราทิ้งไปแล้วฉะนั้นก็ขอ จบ รายการนำเสนอนะครับอยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติกับการใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ครับ ขอบพระคุณครับ